ค่ะแม้ว่าน้ำป่าจะผ่านไป 3-4 วันแล้วค่ะแต่ว่าความเสียหายค่อนข้างมากค่ะทำให้ชาวบ้านยังคงนำทรัพย์สินแล้วก็เสื้อผ้าออกมาทำความสะอาดกันอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่การจ่ายเงินเยียวยานั้นก็พบว่าเริ่มมีการทยอยจ่ายไปแล้วค่ะแต่หลายคนบอกว่าเริ่มต้นไม่ถูกจริงๆค่ะแต่สิ่งที่พวกเขาคาดหวังนั้นก็คือบ้านแล้วก็อุปกรณ์ทำมาหากินนั้นสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะ ตรงนี้หน้าร้านแม่ตั้งโต๊ะก๋วยเตี๋ยวและตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แม่เปิดให้ลูกค้านั่งบริการขายของค่ะ แต่ตอนนี้หมดไม่เหลืออะไรเลยค่ะ นี่ค่ะข้างหลังนี้ก็เป็นครัวของแม่ที่เปิดร้านนะ แล้วข้างหลังนู้นก็เป็น ที่ล้างจานอะไรแบบนี้ แต่ข้างนอกนี้จะมีตู้เย็น ของตั้งเต็มไปหมดนะหม้อหุงข้าวตู้เย็นอะไรแบบนี้เพราะแม่เปิดร้านใหญ่ลูก
นี่เป็นเสียงบอกเล่าของนางออนวรารัตนบุรีเจ้าของบ้านและร้านขายอาหารตามสั่งภายในหมู่ 7 ตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลาก ถัดออกไปกลายเป็นพื้นที่โล่งค่ะจากที่เคยมีบ้านพัก3หลังเรียงติดกันหลงเหลือเพียงพื้นบ้านซากผนังแล้วก็เสาปูนข้าวของจมโคลนทั้งหมดค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือเก็บล้างทำความสะอาดแล้วแล้วก็เริ่มมีการทยอยจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดค่ะแต่ชาวบ้านบอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือการทำให้บ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิมรวมทั้งร้านค้าและอุปกรณ์ทำมาหากินให้สามารถกลับมาใช้งานได้ค่ะ
ร้านช่วยต่อเติมบ้านให้แม่ซื้ออุปกรณ์ขายของให้แม่เหมือนเดิมแม่จะได้ทำประกอบอาชีพต่อไป ค่ะถ้าช่วยได้เนาะ อยากจะช่วยแบบนั้นแม่จะเปิด ร้านขายของงานตามสั่งอีกลูกเอามาตู้เย็นอะไรแบบนี้เพราะมันไม่เหลือเลย
ไม่ต่างจากชาวบ้านหมู่ที่ 7 ตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีค่ะที่ทยอยออกมาคัดเลือกเสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคเพื่อนำไปสวมใส่ก่อนค่ะหลังจากทรัพย์สินเสียหายไปกับน้ำทั้งหมดขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ก็จะเข้าสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมค่ะหลังจากสะพานเชื่อมภายในหมู่บ้านซ่อมแซมแล้วเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้พร้อมกับเร่งฟื้นฟูทำความสะอาดพื้นที่ค่ะ ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาได้มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักไปอย่างต่อเนื่องซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ
ในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงต่อเข้าฤดูฝนช่วงแรกของฤดูฝนก็ต้องระวังจนถึงวันที่ 20 เดือนพฤษภาคมนี้ครับผมแล้วก็เรามีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะปภ.จังหวัดปภ.สาขาปภ.ศูนย์เขต 11 นะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอในพื้นที่ทุกคนอยู่ในพื้นที่นะครับเฝ้าระวังในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยมากที่สุดครับ
สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็พบว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบรวม 328 ครัวเรือนค่ะ หรือกว่า 1,000 คนในพื้นที่ 14 หมู่บ้าน 3 ตำบลใน 3 อำเภอค่ะ มีบ้านเสียหายทั้งหลังรวม 11 หลัง และก็มีผู้เสียชีวิตด้วย 1 คนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่หมู่ 7 ตำบลตะกุกเหนือ อำเภอวิภาวดีค่ะ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากค่ะ จะเห็นว่าทั้งในส่วนของทุเรียนของสวนทุเรียนของชาวบ้านค่ะ ที่ได้รับความเสียหายรวมทั้งบ้านภายในหมู่บ้านด้วยค่ะ จะเห็นร่องรอยของคราบน้ำที่สูงเกือบ 2 เมตรค่ะ ที่ชาวบ้านบอกว่าณวินาทีนั้นสามารถเอาชีวิตรอดได้แต่เพียงเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านก็เลยต้องอยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่นำทรัพย์สินออกมาทำความสะอาดรวมทั้งนำเสื้อผ้าที่จมโคลนนั้นออกมาทำความสะอาดด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ